สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นะคะ หรือคริสตศักราช 2025 นะ เอาละ ในคลิปนี้เราจะดูเป็นภาพรวมนะคะ ทั้งเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว หรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเรานะคะ ผ่านทางการดูในครั้งนี้ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Energy หรือพลังงานที่ได้นะคะ มีไพ่ clock นะคะ นาฬิกา แล้วก็ไพ่ a man นะคะ ผู้ชายคนนั้นก็คือเป็นลักษณะของ masculine energy หรือพลังงานของเพศชายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเรื่องของจังหวะเวลา timing เขาเรียกว่า divine timing หรือเป็นจังหวะเวลาที่เบื้องบนเนี่ยกำหนดมา เราอาจจะได้เจอใครบางคนที่เป็นชายในฝัน หรือเราอาจจะเป็นใครบางคนที่เขาคนนั้นสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้นะ สลับกันได้นะคะ หรือตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่มันเกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะคะ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำ ดึงพลังในตัว personal power หรือพลังที่อยู่ในตัวเราเนี่ยออกมาใช้ให้เต็มที่ มันเป็นจังหวะเวลาที่เราจะลุกขึ้นมาสู่สปอตไลท์หรือแสงสว่างนะคะ อยู่ท่ามกลางแสงสว่างเจิดจ้านะคะ เป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็ เป็นผู้นำในชีวิตของตัวเราเอง หรือเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลักหรือไพ่เทโรนะคะ ขออนุญาตอ่าน โหราศาสตร์ดวงดาวในชาร์ตนะคะ planetary chart นิดหนึ่งนะคะ ให้กับพวกเราราศีหรือลัคนาธนูในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ คลิปนี้เป็นภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวแบบนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องความรัก แต่เดี๋ยวจะมีคลิปความรักออกตามมา ยังไงกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปที่ออกตามหลังมาใหม่ๆเนาะ เอาละในแง่ของโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยวขอแจ้งไว้นิดนึงว่าอันนี้ไม่ใช่ฤกษ์มงคลส่วนตัวที่เป็นการหาฤกษ์แบบนั้นนะคะ แต่จะเป็นการแจ้งวันดีๆคร่าวๆในเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องงานเนี่ยวันที่ดีในเรื่องงานสำหรับเดือนนี้ก็จะเป็น 27-31 กรกฎาคมนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินการเงินการลงทุนจะเป็นวันที่ 4-8 กรกฎาคม ถ้าเป็นเรื่องความรักวันที่ 7-12 กรกฎาคมค่ะ ใครที่ตั้งใจจะง้อแฟนหรือไปจีบใครเนี่ยก็เป็นจังหวะดีนะคะ เอาละ ทีนี้เนี่ยในแง่ของโหราศาสตร์ดวงดาว หลักใหญ่ใจความที่เห็นนะ ภาพรวมเลยของการดูในครั้งนี้อาจารย์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การยกระดับจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับพวกเรานะราศีธนูขา ตรงนี้เนี่ยเราจะยกระดับคลื่นความถี่พลังงานของเราเอง คือเรากลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ยกระดับคลื่นความถี่พลังงานเนี่ยเราจะมีความสุขมากขึ้น รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกดีกับ สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเราหรือคนรอบๆตัวมากขึ้น นะก็คือง่ายๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการ ส่งคลื่นความถี่ที่ดีออกมาเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ กลับเข้ามาในชีวิตเราได้ หรือการใช้พลังเนรมิตในการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนานั่นเอง เขาเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ หรือ law of attraction นะคะ ถ้าคลื่นความถี่พลังงานเราอยู่ในระดับต่ำเราจะไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลย แต่ถ้าคลื่นความถี่เราปรับระดับสูงขึ้น การดึงดูดตรงนี้มันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้โหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมที่โดดเด่นก็คือดาววีนัสย้ายเข้าสู่เรือนราศีเมถุน ซึ่งเป็น polar sign ของเราด้วยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวที่มีขั้วเดียวกันใช่ไหมคะ ภาษาไทยอาจารย์ไม่แน่ใจอาจารย์แปลถูกหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าการย้ายของดาวศุกร์หรือดาววีนัสในครั้งนี้ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ จะช่วยให้เกิดมุมสัมพันธ์อันดีกับดาวเสาร์และดาวยูเรนัสด้วย ซึ่งจะย้ายตามกันมา และเนปจูนกับพลูโตอีก นะคะที่ทำให้เกิดมุมสวยงาม นั่นหมายความว่า beautiful aspects หรือมุมดาวสัมพันธ์ที่สวยงามตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราพบรักใหม่ หรืออาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือค้นพบตัวเองก็ได้นะคะ เป็นการค้นพบ discovery นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเองรู้สึกฮึกเหิม หรือกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาสู้ หรือลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง นะคะ เป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ และมันเป็นจังหวะเวลาที่เบื้องบนกำหนดมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้ ในเวลาที่ใช่และเป็นเวลาที่เราพร้อมแล้วนะคะ นี่แหละคือ divine timing จังหวะเวลาที่เบื้องบนกำหนดมาให้เรา นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ราศีธนูต้องรู้ว่าเราเป็นคนเก่ง เป็นคนกล้า เป็นคนตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เป็นคนฮึกเหิม เป็นคนใจร้อนด้วยนะคะ แต่ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว เป็นผู้นำมากๆเลย เก่งมาก มีความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้ความเป็นตัวคุณเองเนี่ยทำทุกอย่างได้ อาจารย์จะบอกให้คุณมีอุปกรณ์ครบมือแล้ว fully equipped คุณไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละ ที่เหลือคือลงมือทำ ในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยการเจรจาสื่อสารนะคะ และการเรียนรู้จากคนรอบๆตัว นะคะ และฟูลมูนในเดือนนี้เนี่ยจะส่งผลให้การเงินของคุณมีการเปลี่ยนแปลงด้วย แสดงว่าคุณอาจจะลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือมีการ ซื้อหุ้นในพอร์ต เพราะซื้อหุ้นทำพอร์ตหุ้นเข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ตอนนี้คุณเองก็กำลังเติบโต มันแสดงถึงการเติบโตขยับขยายอาณาจักรของคุณ และในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างก็คือ Mercury Retrograde ค่ะ หรือดาวพุธเดินถอยหลังในวันที่ 18 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยคุณจะต้องใจเย็นๆและระวังคุยอะไรกับใครอาจจะผิดใจกันที่มันมาจาก miscommunication หรือสื่อสารผิดพลาดนั่นเอง นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมีความเครียดความกดดันเข้ามาในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังอย่าตกใจ นะใครที่ดูดวงรายปีแบบส่วนตัวของปีนี้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวจองของปีหน้าได้นะคะ จะเปิดรับจองประมาณ กันยายนนี้หรือตุลาคมนี้เดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีใน YouTube นะคะ จะได้รู้ว่านาทีทองหรือจังหวะเวลาแห่งการตักตวงกอบโกยลงมือทำแล้วดีที่สุดสำหรับเราเองเนี่ยไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ในปีนั้นๆเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ แต่ตอนนี้อาจารย์บอกได้เลยว่า เราก็จะมีภาวะความตึงเครียดที่มาจากดาวพุธเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 18 แต่ในวันที่ 22 ก็จะเริ่มผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นแป๊บเดียวค่ะใจเย็นๆนิดเดียวที่จะรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือว่าเครียดๆทีนี้ New Moon ในวันที่เท่าไหร่เนี่ย 24 เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ หลายคนจะออกไปนอก comfort zone ละอยากไปทำอะไรที่ทำอยากทำอะไรที่อยากทำหรือว่าอยากไปเรียนต่อ อยากไปเรียนเฉพาะทาง อยากไปทำอะไรที่มันเป็น passion เป็นความฝันหรือเป็นสิ่งที่เรามีแรงปรารถนาอยู่ หรือเราอาจจะมีเพื่อนร่วมทางอย่างเช่นหุ้นส่วน partner หรือมีคู่ได้แฟนหรือได้คนรักอย่างนี้ก็ได้ หลายคนก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับต่างประเทศด้วยนะคะในเดือนนี้ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในไพ่ชุดหลักหรือในไพ่เทโรนะคะไพ่เทโรมีอะไรต้องการจะสื่อมาถึงพวกเราบ้าง สำหรับราศีหรือลัคนาธนูค่ะ ในเดือนกรกฎาคม ปี 2025 นี้นะคะ มาดูกันเลย โอ้ขออภัยค่ะ นี่แหละไพ่ที่อยากออกมานะคะ Seven of Cups, The Magician, Page of Swords, Eight of Swords, Knight of Pentacles, King of Swords, Nine of Swords, Knight of Cups, Six of Pentacles, Judgment. Bottom of the deck นะคะได้ The Moon เอาละ และไพ่ที่อยากจะออกมามีไพ่อะไรบ้างไหนดูซิ ก็จะมีไพ่ Wheel of Fortune นะคะกงล้อนำโชค ไพ่ Eight of Cups 8ถ้วยนะคะ Ten of Wands ตรงนี้เนี่ย ก็ดูแล้วค่อนข้างจะ เจออุปสรรคหนักหรือว่าภาระหนักหรือหนี้สินหนักมากเลยอาจจะเป็นความรับผิดชอบที่สาหัสสากรรจ์คือเหนื่อยมากๆที่เราเจอมาตอนนี้มันเหมือนกับเราหันหลังให้หรือปลดภาระหนี้สินหรือเป็นอะไรที่เราจะหลุดพ้นนะคะจาก ภาระความรับผิดชอบหนักหน่วงตรงนี้ชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนยินดีด้วยนี่คือข่าวดีนะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเวลาของเรามาถึงแล้วอันนี้ก็เหมือนเข็มนาฬิกานะดูดีๆเห็นปะ นะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีทิศทางใหม่ๆมันมีเวลาจังหวะเวลาที่ถูกต้องของมันอยู่ไม่มีเรื่องบังเอิญถ้าอะไรจะเกิดแสดงว่ามันถูกกำหนดมาว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้นะเวลานั้นๆนะคะ ตรงนี้อาจารย์เห็นโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของพลังเนรมิตหรือการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการอธิษฐานจิตก็ได้คือแปลว่าคนที่กำลังขออยู่ขอพรอยู่เนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภหรือได้พรตรงนี้มันเป็นพรอันประเสริฐที่คุณปรารถนามาตลอดและมันคือ destiny มันคือพรหมลิขิต นะคะหลายคนก็จะมีคู่อุปถัมภ์ด้วยหลายคนจะมีเรื่องของชัยชนะหรือว่า ข่าวดีในเรื่องคดีความอาจจะเป็นการได้รับเงินสินไหมทดแทนหรือว่า ชนะคดีแล้วได้แบ่งมรดกหรือแบ่ง ทรัพย์สมบัติสินสมรสหรือแบ่งสิทธิ์บางอย่างได้เช่นสิทธิการเลี้ยงดูบุตรแบบนี้นะคะ คนที่มีภาวะความเครียดหรือนอนไม่หลับซึมเศร้านะคะตรงนี้ต้อง ใช้วิธีที่จะ ฝึกจิตนะคะอาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือการฝึกลมหายใจก็จะช่วยได้เพราะว่า ตอนนี้หลายคนก็ไปรักษาตัวอันนี้คือดีนะการรักษาตัวเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีวิธีทางเลือกถ้าเกิดว่าเราใจเย็นลงสำหรับคนที่ใจร้อนเพราะราศีธนูเนี่ยจะค่อนข้างใจร้อน นะคะ อาจารย์ก็ไม่ใช่หมอนะอาจารย์ก็ไม่กล้าแนะนำนะคะในเรื่องทางการแพทย์แต่อาจารย์จะบอกได้แต่ว่า ถ้าในศาสตร์เกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยอาจารย์ว่า คนที่รู้สึก มีความทุกข์ความเครียดนะคะ ตอนนี้ ที่อาจารย์เห็นในดวงอ่ะก็คือมันกำลังจะดีขึ้นเหมือนกับ มันมีจุด คลายปมที่มันขมวดเป็นปมมาก่อนหน้านี้ เราอาจจะมีแบบ childhood trauma หรือเป็นแบบความบอบช้ำในวัยเด็กของเราเนาะ หรือเป็นเรื่องที่เรามีอาการซึมเศร้าจาก คนรอบตัว toxic นะคะเป็นลักษณะ ครอบครัวที่ไม่ค่อยดีเครือญาติหรือว่าเพื่อนฝูงหรือคนรักก็ได้หรือคู่เรามีครอบครัวที่แบบทางบ้านเขา toxic ไม่เกรงใจเราเลยหรือตัวเขาไม่เกรงใจไม่เคารพเราหรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อน หรือคนในที่ทำงานก็ได้ค่ะคือมันดูแล้วเราแบก นะคะแบกหามสัมภาระต่างๆไปกับเราทุกหนแห่งเหมือนเราแบกทุกเรื่องไว้บนบ่าถามว่าหนักไหมหนักมาก ราศีธนูเองเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิต อันดับต้นๆเลยในบรรดาทุกราศีนะคะแต่ถามว่าคุณจำเป็นต้องทำขนาดนี้หรอจริงๆไม่นะคุณแบกทุกชีวิตคือคุณดูแลทุกคนคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นผู้นำครอบครัวคุณทำทุกอย่างเป็นหัวเรือใหญ่ในบ้านคุณเป็นคนหาเงินเข้าบ้านน่ะว่าง่ายๆคุณออกมาข้างนอกบางคนไปอยู่ต่างประเทศทำงานตอนนี้นะคะก็เหนื่อย แต่คนที่บ้านใช้เงินฉ่ำ <laughs> คือใช้เงินกันหนักมากใช้เยอะ แบบไม่แคร์ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออะไรๆที่มัน ดูแล้วไม่น่าจะซื้อก็ซื้อนะคะ หรือบางคนหนักกว่านั้นติดพนันอีกแบบนี้นะคะก็เงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณมันเหมือนกับมันไม่เกิดประโยชน์เลยคุณได้แต่มองมาด้วยความเศร้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่คุณจะ มีความสุขได้แล้วนะคะในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณจะปลดแอกหรือปลดปล่อยตัวคุณให้เป็นอิสระนะคะจากอะไรที่มันทุกข์ใจหรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนติดอยู่ในที่ที่มันไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ อะไรที่มันอาจจะเคยดีแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดีอีกต่อไป นะหลายคนก็มีแนวโน้มนะคะในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องงานหรือถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรืออาจจะเป็นเรื่องของ สถานะ ความสัมพันธ์นะคะ คิดบวกนะคะรักษาพลังงานบวกในตัวคุณไว้พลังงานดีๆตรงนี้จะนำคุณไปสู่ชีวิตในแบบที่คุณต้องการและถ้าคุณตั้งใจหรืออยากจะทำอะไรนะคะให้ลงมือทำ นะและสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อคุณลงมือทำแล้วเนี่ยคุณจะประหลาดใจมากกับความสำเร็จที่คุณได้รับ นะคะใดๆก็ตามแต่ที่คุณรออยู่สิ่งที่คุณ คาดหวังนะคะหรือว่ารอคอยเนี่ยเดี๋ยวมันจะสมหวังได้และมันมีโอกาสทองรอคุณอยู่ด้วย นะคะเกี่ยวข้องกับโอกาสการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาใหม่ นะคะถ้าคุณเชื่อ นะถ้าคุณเชื่อว่ามัน เป็นอย่างนั้นได้หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคุณจะได้รับพรตรงนั้นจริงๆนะถ้าตอนนี้คุณติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์หรืองานที่ไม่ดีหรืออะไรๆที่คุณไม่ชอบมันมีอย่างอื่นนะคะที่ดีกว่านั้น เขาอยากให้ราศีธนูเนี่ยฟังสัญชาตญาณของตัวคุณเองค่ะเพราะมันกำลังนำทางคุณไปสู่บางอย่างที่มันถูกต้องและใช่กว่า นะคะอย่ากลัวที่จะเดินออกมานะส่วนความรักเนี่ยจะมีคนเข้ามานะคะแล้วก็เป็นคนที่ออกตัวช้ามากก็คือ slow moving นะคะออกตัวช้าเคลื่อนตัวช้าจีบคุณแต่ว่ามาแบบเนิบๆเชื่องช้ามากๆเพราะว่าเขาเป็นอัศวินถือเหรียญหรือ Knight of Pentacles เนี่ยอันนี้ช้าสุดแล้วค่ะคือจะบอกเลยว่าคุณจะดูไม่ออกว่าเขาคิดยังไงหรือมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เริ่มมาจากความเป็นเพื่อนแบบนี้ก่อนก็ได้ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย solar plexus chakra เนี่ยมาบอกว่าคุณ มีเขาเรียกว่าพลังในตัวมากมายเลยมันปลอดภัยค่ะที่คุณจะ ใช้พลังตรงนี้นะคะ ในทางที่ดีอาจารย์ว่าคุณยังมีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่คุณปรารถนาถ้าเกิดว่าคุณดึงพลังในตัวออกมาอย่างเต็มที่นะคะ shield yourself เขาให้เราปกป้องตัวเองนะคะจากพลังงานที่ไม่ดีพลังงานลบหรืออะไรที่มันเป็นความหยาบกระด้างหรือพลังงานแห่งความกลัวอย่างเงี้ยอย่าให้มันมานำทางเรานะคะ Archangel Raphael เนี่ยมาช่วยแล้วนะคะก็คือรักษาเยียวยาบำบัด ให้กับเราและ support ส่งเสริมสนับสนุนเราในเรื่องที่เรากำลังทำบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสายงานเกี่ยวกับการรักษาเยียวยาบำบัดไม่ว่าจะเป็นงานในด้านสุขภาพนะคะเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นโค้ชเทรนเนอร์นะคะหรือเป็นลักษณะของคนในวงการเกี่ยวกับพวก ความสวยความงาม skin นะคะ skin aesthetics ทั้งหลาย cosmetics หรืองานที่เกี่ยวข้องกับ massage นะคะการนวดอย่างเงี้ย ดูแลสุขภาพทั้งหลายแหล่ wellness holistic นะคะตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะได้รับพรดีๆนะเอาละ ทีนี้ในเดือนนี้อาจารย์ก็ มีประมาณนี้ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะจินตนาการว่าบนโต๊ะเนี่ยเต็มไปด้วยผงเงินผงทองทรัพย์สมบัติมากมายเงินทองทั้งธนบัตรทั้งเหรียญนะคะหรือเพชรพลอยอัญมณีก้อนโตๆเลยก็ได้ นะคะขออนุญาตนะคะปัด ขอให้ราศีหรือลัคนาธนู จงรับทรัพย์สมบัติต่างๆเหล่านี้ไปนะคะ ขอให้มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสุข ความสมหวังในสิ่งที่คิดดีคิดชอบ มีแต่โชคลาภสมบัติตักไม่พร่อง ร่ำรวยมั่งมีอุดมสมบูรณ์ตลอดชีวิต มีแต่คนรักคนเมตตาอุปถัมภ์ตลอดไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไงเราคุยกันนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ อาจารย์อวยพรเยอะมากเลย กลับมาฟังหลายๆครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวคลิปความรักก็จะออกตามมา โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ หากสนใจนะคะ จะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะ ปรึกษาอาจารย์นะคะ ในเรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะ เบอร์โทรศัพท์ หรือเลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฤกษ์ ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์ออกรถ ฤกษ์ลงเสาเอก ฤกษ์ผ่าคลอด ฤกษ์แต่งงานนะคะ ห <coughs> รืออื่นๆ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทาง LINE ID เดียวกันเนาะ ใครที่อยากจะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละทีนี้อยากให้กดติดตามเพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาอาจารย์จะแจ้งข่าวอะไรเนี่ย อาจารย์จะแจ้งทางเพจ Facebook ตรงนั้นเนาะ จะได้เห็นทั่วถึงกันนะคะ และในเรื่องสาระดีๆ เกี่ยวกับดวง เกี่ยวกับวิธีการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ เอาละค่ะ ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ หรือรู้สึกว่ามีปัญหา นะคะ รู้สึกเหมือนกับเครียดนะคะ มีความกังวล อยากให้ลองฟังคลิปนอนสมาธิ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝึกจิตใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งหรือคนที่เราต้องการในขณะที่เรานอนหลับ นะคะ ตั้งใจนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ตอนนี้กำลังพยายามสู้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอยู่นะ ก็ขอให้มีชัยชนะ มีความสำเร็จนะคะ ขอให้ ผ่านพ้นนะคะ ทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้ได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างเต็มที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทพรให้กับพวกเราที่ฟังคลิปนี้อยู่ด้วยเถิดนะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะ ขอให้มีแต่คนรักคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุน และขอให้ความรักสุขสมหวังเช่นกันนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยจะเดินทางไปไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ขอให้มีแต่พรดีๆจงเกิดกับคุณนะคะ ทุกคนอาจารย์รักมากๆเลย แล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับทุกการสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็แชร์คลิปนี้ให้คนอื่นๆได้เห็นด้วย นะก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ พรที่อาจารย์ให้ไปก็ขอให้เราได้แชร์ต่อให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับพรเช่นเดียวกันด้วยนะคะ กลับมาฟังคลิปนี้ซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าพรที่ให้ไปเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆ ฟังหลายๆรอบพลังงานดีๆ ก็จะได้ไหลเวียนอยู่กับเรานะคะ เราเลือกได้ว่าเราจะฟังอะไรนะคะ และสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่าเราต้องการปรารถนาอะไรนะคะ ปลดปล่อยพลังงานดีๆออกมานะ จะเขียนอะไรจะพิมพ์อะไรนะคะ ขอให้เป็นสิ่งดีๆที่คุณปรารถนา เขียนอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ อาจารย์เชื่อแบบนี้นะ ส่วนตัวก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ และขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย รบกวนติดตามคลิปดวงความรักที่จะออกตามมาหลังจากนี้ด้วยนะคะ ก็กด subscribe ไว้เลยและกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นเวลาที่คลิปใหม่ๆออกมาเนาะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ